สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูวรรณจะมาสอนเรื่อง การเขียนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ในรูปเศษส่วน วิธีการทำได้โดยการเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 100 หลังจากนั้นจึงทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 79% 79% เวลาเราเขียนให้เป็นเศษส่วน ก็ให้นำ 79 ส่วนด้วย 100 ส่วนต้องเป็น 100 ง่ายนิดเดียวนะคะ การเขียนเศษส่วนให้ การเขียนร้อยละหรือเศษหรือเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ต้องเขียนให้ส่วนเป็น 100 ตัวอย่างข้อ 2 ร้อยละ 79 ร้อยละ 79 เขียนให้เป็นเศษส่วนได้ดังนี้นะคะ ให้เอา 79 ส่วนด้วย 100 นักเรียนสังเกตนะคะ เขียนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เขียนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละให้เป็นเศษส่วน ส่วนเป็น 100 มีค่าเท่ากันเลย 79% กับร้อยละ 79 เวลาเขียนให้เป็นเศษส่วนจะได้เท่ากันนะคะ ก็คือ 79 ส่วน 100 ได้เท่ากันเลย แต่เวลาเราไปทำแบบฝึกหัด ถ้าเขาให้ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ เราต้องเขียนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาให้ตอบเป็นร้อยละ เราต้องเขียนให้เป็นร้อยละ จะไปตอบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ไม่งั้นจะผิดเอา ต้องทำตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3 50% เขียนให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ 50 ส่วนด้วย 100 50 ส่วนด้วย 100 ยังไม่เป็นอย่างต่ำนะคะ เราต้องทำให้เป็นอย่างต่ำก่อนข้อนี้เจอ 0 บนล่างเราก็ตัดไปก่อน อย่างละ 1 ตัว เสร็จแล้วเหลือ 5 กับ 10 5 กับ 10 ทำให้เป็นอย่างต่ำต้องใช้ตัวเลขที่มาหารทั้งเศษและส่วนลงตัว ข้อนี้ครูจะใช้แม่ 5 หารทั้งบนและล่าง เพราะลงท้ายด้วย 5 กับ 0 แต่ว่า ใช้แม่ 5 หาร การหารเศษส่วนในทางคณิตศาสตร์เขาจะเรียกว่าตัดนะคะ ใช้แม่ 5 ตัดนะ 5 1 ได้ 5 5 2 ได้ 10 ก็จะเหลือเท่ากับเศษ 1 ส่วนด้วย 2 ข้อ 4 ข้อ 4 เขาให้ร้อยละ 50 มา ร้อยละ 50 ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ 50 ส่วนด้วย 100 ทำให้เป็นอย่างต่ำ ทำให้เป็นอย่างต่ำ ตัดศูนย์ได้ตัด เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลย หรือใครเก่งจะใช้ 50 ตัดเลยก็ได้ 50 1 ได้ 50 50 2 ได้ 100 ได้คำตอบเหมือนกัน ก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 2 ข้อ 5 6% 6% ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้ 6 ส่วนด้วย 100 6 ส่วนด้วย 100 ยังไม่เป็นอย่างต่ำนะคะ เป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นใช้แม่ 2 ตัด 2 3 ได้ 6 2 5 ได้ 10 2 0 ได้ 0 ก็จะได้เท่ากับ 3 ส่วน 50 3 ส่วน 50 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 3 ส่วน 50 ร้อยละ 6 ทำให้เป็นเศษส่วน ก็จะได้เท่ากับ 6 ส่วนด้วย 100 6 ส่วนด้วย 100 ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ข้อเมื่อกี้เราตัดไปแล้วนะคะ ใช้แม่ 2 ตัดก็จะได้ 3 ส่วน 50 แค่นี้เองง่ายๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเรากันเลย แบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็นแบบนี้เลย เขาบอกว่าเขียนในรูปเศษส่วน แบบฝึกหัดจะอยู่ในเอกสารที่ครูแจกให้ไปนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน นำโจทย์ที่เขากำหนดให้ก็มีทั้งเปอร์เซ็นต์และร้อยละนะคะ ให้ทำให้เป็นเศษส่วน แล้วเขาก็กำหนดช่องมาให้เรามีบรรทัด 1 2 3 3 บรรทัด เวลาเขียนมาดูตัวอย่างกันเลย ร้อยละ 132 ทำให้เป็นเศษส่วน เวลาเขียน เวลาเขียนก็เขียน 132 ไว้ด้านบนตรงบรรทัดกลางนะคะ ส่วนด้วย 100 ส่วนด้วย 100 เขียนให้สวย เขียนให้สวยๆนะคะ เพราะแบบฝึกหัดนี้ครูเก็บคะแนนด้วยนะ 10 คะแนนนะคะ ส่วนขีดไว้ตรงกลางเลย ใช้ปากกาแดงขีด แบบฝึกหัดนี้นักเรียนไม่ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ แปลงส่วน แปลงร้อยละและเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วน ให้ส่วนเป็น 100 ก็พอ ไม่ต้องทำให้เป็นอย่างต่ำ ข้อต่อไป 50% 50% ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ 50 ส่วนด้วย 100 ใส่ไว้ เขียนเครื่องหมายเศษส่วนด้วย ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ขีดให้สวยงาม 72% ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ 72 ส่วนด้วย 100 แบบฝึกหัดนี้ครูอนุญาตไม่ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ร้อยละ 63 ร้อยละ 63 ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ 63 ส่วนด้วย 100 พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้กรรไกรตัด ถ้านักเรียนมีกรรไกร ถ้าไม่มีวันที่นำมาส่งให้มาตัดกับครูได้เลย เดี๋ยวครูจะเตรียมกรรไกรไว้ให้นะคะ เวลาใช้กรรไกรตัด ตัดอย่าให้เหลือขอบสีขาว อย่าให้เหลือกระดาษสีขาวนะคะ ก่อนนักเรียนจะตัดนักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยก่อนนะ เนี่ย ตกแต่งให้สวยงาม ดูความสวยงามของการที่นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ มีคะแนนในส่วนที่สวยงามด้วย ความสวยงามมีคะแนนให้ด้วย เวลาตัดนะคะ ถ้าได้แบบนี้ให้นักเรียนตัดตามมุมตามเส้นตรงนี้ด้วยให้เป็นกลีบดอกไม้นะคะ ตัดตามรอยเส้น มองเห็นไหมเอ่ย ตัดตรงนี้นะคะ ตัดทุกกลีบเลย แต่ก่อนนักเรียนตัด ให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยและระบายสีให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาตัด นี้ครูตัดให้ดูนะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้แบบนี้มานะคะ สมมติระบายสีเสร็จตัดเสร็จแล้วนี่ มันจะมี2แผ่นที่เหมือนกัน ระบายสีเสร็จตัดเสร็จนะคะ ให้นำมาประกอบกันโดยการทากาวบริเวณวงกลม นักเรียนไม่ต้องระบายไอตัวที่อยู่ด้านล่างก็ได้เพราะมี2แผ่นนะคะ ระบายสีเสร็จตัดเสร็จได้กลีบดอกไม้มาแบบนี้นะคะ นักเรียนจะใช้สีเดียวกันระบายก็ได้นะคะครูระบายให้ดูเป็นตัวอย่าง colorful เลยลายตามากนะคะตอนนี้ แล้วเราก็จะนำมาประกบกันนะคะให้เป็นรูปดอกไม้นี้ ทากาวแค่บริเวณวงกลมด้านล่างนะคะ แล้วก็ติด แล้วก็จะได้เป็นรูปดอกไม้มา นี้ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านหลังให้ครูด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีกรรไกรไม่มีกาว วันที่นำงานมาส่ง ให้มานั่งทำกับครูได้นะคะ เดี๋ยวครูเตรียมกรรไกรและกาวไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องเป็นกังวล ให้นำไปงานมาส่งแล้วก็มานั่งตัดกับทากาวติดกาวกับครูได้เลย ไม่เข้าใจตรงไหน ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยนะคะ